สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ OPPO A5s นะครับ ลูกค้าทำหน้าจอแตก นะครับ แล้วก็มาให้ทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ เราจะสอนวิธีเปลี่ยนแบบ บ้านๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องแกะฝาครอบด้านหลังก่อนนะครับ โดยเอาพลาสติกนะครับ หรือว่าเล็บก็ได้ ค่อยๆแกะนะครับ มันจะมีกาวอยู่นิดเดียวนะครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับ ระวังสายแพรสแกนนิ้วด้วยนะครับผม พอเราเลาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเปิดฝาออกมานะครับ ค่อยๆแกะนะครับ ระวังสายแพรสแกนนิ้วมันจะขาด นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาไขน็อต เพื่อจะแกะสายแพรสแกนนิ้วออกก่อนนะครับ พอเราแกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันจะมีน็อตตามจุดนะครับ เราก็ ใช้ ไขควงนะครับ ไขน็อตออกให้ครบทุกจุดนะครับ วางให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเปิดฝาออกมา พอเปิดฝาออกมาเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ต้องถอดแบตออกก่อนนะครับ พอเราถอดแบตออกแล้ว เราก็มาแกะ สายแพรหน้าจอออกก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมา เราก็ ใช้ พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ ในการเลาะหน้าจอออกนะครับผม อันนี้ก่อนอื่นเราต้องใช้ไดร์ เป่าก่อนนะครับ ให้มันอุ่นๆ แล้วก็ใช้พลาสติก ในการเลาะ หน้าจอนะครับผม พอเราเลาะออกหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เราก็ทำการทำความสะอาดนะครับ พวกคราบกาว พวกเศษกระจกจอนะครับ ที่มันแตกนะครับ เก็บให้เกลี้ยงนะครับ ถ้าเราไม่เกลี้ยงแล้วเราเอาจอใหม่ใส่นะครับ มันจะไม่ลงนะครับ มันจะไม่ลงล็อก อาจจะทำให้จอใหม่เราเสียหายได้นะครับผม นี่นะครับจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ลงกาวได้เลยนะครับผมลงตามขอบๆนะครับ ไม่ต้องลงเยอะนะครับ พอลงกาวตามขอบเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาจอ ที่เราเตรียมมาไว้นะครับผม ใส่ นะครับประกอบกับเหมือนเดิมนะครับผม ประกอบกับเหมือนเดิม อันนี้ผมประกอบกับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ใช้สกอตเทปแปะไว้ก่อนนะครับรอจนกว่ากาวจะแห้งนะครับแล้วก็ลอกสกอตเทปแล้วก็ทำความสะอาดหน้าจอนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ